สวัสดีครับ มื้อนี้จะพามาชม แมคโคร 120ขุดปวกครับ เอาสุกเทิงแล้วพี่น้องเอ้ยลงบ่เอา โอ้ บ่ลงครับบ่ลง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องเมโลอันดั้มซิ่งครับผม พามาชมเจ้าคุณปู่ครับ120ขุดปวก ปวกน้อยแต่ว่ากกไม้ขึ้นหุ่มหมดเลยบักใหญ่เลย ควรตั้ง อันนี้ทีมงานก็ล่อลอกหน้าบางๆครับ แม่ลูกอ่อนดั้มซิ่งก็นั่งอยู่ในแอร์เย็นๆว้ายคัก นอนมันนอนล่ะติ ลูกชาย เอาส่องมึงก่อนเห็นบ่ ว่าเห็น ปวดโอ้ยยำจวดๆซะเนาะ จะได้กินขนมทวนๆเดี๋ยวเนาะ เอา ส้มไมโครต่อพี่น้อง โอ้ บ่ลงง่ายแล้วขุด ทั้งพุ่นบ่ได้ขุดอยู่ ลงง่ายบ่ เอา ห้องอีกเลยวะ เอาจังไดล่ะเอา หาหม่องเจ้าเอา สุกได้ก็ ขุดทั้งพุ่นก่อน ส่วนพุ่นว่าในโจกอยู่ สีกหากมันก่อนทั้งพุ่นน่ะ โอ้เอา ลองมึงดูขุมพลัง เอ๊บ จืด อืดโอ้ลอยไม่ลงบ่ลง จะบ่ลง โอ้เงือกจักหน่อยแล้วพี่น้อง เอา อยู่บ่อยู่อยู่บ่อยู่อึก เอ้ยเข็ดแขวเลย บ่ธรรมดาเอายับไปอีก เอาอืดชงติงติงน้อยๆบ่โน่ทางพุ่นบ่ทันขุดอยู่ ไปโจกทางพุ่นอีก เดี๋ยวเอาค่อยสิลง ย่านเฉียวนั่นนะ โอ้ บ่ ใกล้แล้ว บ่ลงง่ายแล้วพี่น้องเอ้ย ยกกันก่อนน่ะ มันมีหากอยู่ทั้งนั้น ว่า เต้าหากทั้งนั้นออกจังหน่อยลงแท้ จวดจวดจัด เจอหากมัน เอ้ย โอ้โหส้มจุใจแล้วพี่น้อง คลิปนี่ จืด โอ้ เอา แดงแท่งที่สุกแล้วบัดนี้ขุดแล้วแล้ว อ้อมแล้วเบิ่งสิลองเบิ่งเด้อบัดนี้สุก ล่มบ่เบิ่ง มาลุ้นกันครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ยาวแน่จักหน่อย เพื่อได้เบิ่ง ขุมพลังของ120 PC 120เอ้ยเอ้ยลงบ่ลงลงบ่ลง โอ้ ฟังพุ่นบ่ทันได้ขุด โอ้ บ่ลง บ่ลง เราไปกดฟังพุ่นอีก โอ้ เออ เออ อ๋อลุ้นกันพี่น้องลงแล้ว เอา โอ้ โอ้เอา เอา โอ้ เอา เอาลงแท้ลงแท้ ยางยางน้ำ ยางน้ำ ยางน้ำ ยางน้ำเดี๋ยวเราไปยางน้ำนะจักหน่อย เอาลงแท้ลงแล้วแหละเอ้ย ไปด้วยความสวยงามขูบึ้มบึ้ม เอาสวนเราจะคือ หากว่าได้ขาดบ่ออก สีหากก่อน จวด เอา เออนี่ล่ะมองมันอยู่หากตัวนี้โอ้ โอ้ย เอ้ย เอ้ยเขียนแขวน้ำพี่น้องเอ้ย ถึงจะเก่าเราก็เอาอยู่ เองไดครับพี่น้องกลุ่มพลัง PC 120 <laughs> อ๋อครับ ตัดหากตัดโค่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ลงเอง